ประโยคที่ว่า Jag ska gå till Thailand ไม่ควรใช้ยังไงนะคะ ในภาษาไทยเรานะคะ เราใช้คำว่าไป แต่ในภาษาสวีดิชเนี่ยมันมีทั้งคำว่า att gå กับ att åka ก็ att gå นะคะ ใช้ในตอนที่เราเนี่ยเดินทางโดยการเดินเป็นหลัก อย่างตัวอย่างแรกที่ปามจะเอามาวันนี้ก็
Jag ska gå till skolan imorgon. Jag ska gå till skolan imorgon.
เขาเดินนะคะ เพราะว่าบ้านเขาอาจจะอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเนาะ
อย่างตัวอย่างที่สองก็
Jag vill gå hem. Jag vill gå hem.
บ้านเขาเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ที่เขาอยู่ณตอนนั้น ทีนี้เรามาดูคำว่า att åka คำนี้เนี่ยก็แปลว่าไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นไปที่เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเดินทางนะคะ ด้วยไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทาง รถไฟ รถยนต์ หรือว่าเรืออย่างนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างตัวอย่างนะคะ Jag ska åka buss till skolan imorgon.
ซึ่งก็แปลว่าฉันเนี่ยจะเดินทางไปโรงเรียนโดยรถโดยสารประจำทางในวันพรุ่งนี้
อย่างอันถัดไปก็ Jag vill åka tåg hem ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยอยากกลับบ้านกลับบ้านยังไงกลับบ้านโดยการนั่งรถไฟ ทีนี้เรามาดูกันประโยคต้นคลิปที่ปามนำมา Jag ska gå till Thailand ไม่ควรใช้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดว่า Jag ska gå till Thailand ทุกคนก็จะเข้าใจกันนะคะว่าเนี่ยฉันเนี่ยจะเดินไปประเทศไทย ความเป็นจริงเราก็ไม่ได้เดินไปประเทศไทยจากสวีเดนถูกไหมคะ เราก็นั่งเครื่องบิน ทีนี้จะใช้อะไรแทนล่ะ ก็ใช้เป็น Jag ska flyga till Thailand ฉันเนี่ยจะนั่งเครื่องบินไปประเทศไทย
หรือถ้าไม่ใช้คำนี้นะคะ ใช้แค่ว่า Jag ska resa till Thailand ก็ได้นะคะ ก็แปลว่าเดินทางไปที่ประเทศไทยเนาะ
ปาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่และไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะคะ อาจจะเป็นอะไรที่เบสิกเนาะแต่ก็ปามก็ยังสังเกตเห็นได้ว่ายังมีคนที่ใช้ผิดอยู่ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ติดตามกันให้ครบ 1,000 นะ ถ้า 1,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวปามจะได้มาไลฟ์ทักทายกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hej då.